สวัสดีครับผมชื่อว่าอะไรครับ
แอลคุงครับผม
ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับผม
21 ครับ ซึ่งที่ถ่ายอยู่เนี่ยคือวันเกิดผมเลย
โอเคครับผม Happy Birthday ล่วงหน้าเอาที่ไม่ใช่ Happy Birthday ตอนนี้ครับผมโอเคครับผมวันนี้อยู่กับรายการ
วันนี้นี่ไง
Yes or No นะครับผมแฟนแบบนี้ควรไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับผมถ้าเกิดว่าไปต่อชูป้ายเขียว ไม่ไปต่อชูป้ายแดงนะครับผม
รับแซบเอ้ยรับทราบครับ
โอเคครับนะคำถามแรกนะครับผมเขาชอบให้เราเลี้ยงตลอดทุกมื้อโอเคไหม No ทำไมถึง No
คือถ้าแบบว่ารักกันจริงๆ คืออะไรที่สามารถช่วยกันได้ก็คือช่วยกันละกัน นอกจากซะว่าการเลี้ยงอ่ะมันต้องมาจากความเต็มใจของคนที่จะเลี้ยง ถ้าไม่เต็มใจแล้วบังคับให้เลี้ยงเนี่ยถือว่าไม่โอเค
แต่ถ้าเขาเป็นคนที่มีตรรกะแบบว่าถ้าเกิดไม่ให้เงินเท่ากับไม่รักอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโอเคไหม
ไม่โอเค
ไม่โอเค
คือไม่ให้เงินไม่ได้เท่ากับว่าไม่รัก ต้องมีให้สมดุล ไม่มีการมาใช้ข้ออ้างว่าผู้ชายต้องทำสิ่งนี้เพื่อผู้หญิง เพราะมันคือหน้าที่ที่ผู้ชายต้องรับผิดชอบ
อ่า
อย่างนี้เหมือนกับว่าใช้ความเป็นผู้หญิงเพื่อที่จะอ้างให้ผู้ชายทำอะไรเพื่อตัวเองก็ได้ ด้วยความเป็นผู้หญิงและผู้ชายเราต้องเท่าเทียมกัน แล้วก็ผลักดันกันไปด้วยกัน นี่แหละคือความรักที่แท้จริง
อืมโอเคเยี่ยมสุดยอดสุดยอดโอ้สุดยอดว่ะใจแอลแม่งหล่อโคตรๆบอกเลย อ่ะแต่แล้วถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนติดโซเชียลนะแต่ว่ากับคนอื่นอ่ะเขาเปิดตัวแบบปานดาราเลยคนเก่านะแต่ว่าพอมากับเราเนี่ยเขาแบบปิดบังเราแบบเยี่ยงแบบเหมือนเป็นพม่าข้ามแดนอย่างเงี้ยเราโอเคไหม
ผมก็รับได้นะ
ฮะรับได้
คือถ้าเขาเหมือนกับว่าจริงใจกับเราจริง ๆ ว่ามีแค่เราแต่กับคนอื่นไม่ได้คิดอะไร
อ่า
ถ้าเขาบริสุทธิ์ใจจริงๆ
ครับหนึ่งนะน้องชายฟังพี่นะคนเก่าเขาเปิดตัวลง
ไม่ซีเรียส
story รูปคู่มาเต็มนะแต่กับ you อะกับเองอะเขาไม่เปิดตัวอะไรเลยแม้แต่ขี้เล็บก็ไม่ได้เห็นไงโอเคเหรอถามจริง
คือผมก็รับได้ถ้าเขาสบายใจอย่างนั้น
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
ขอแค่ที่ไม่นอกใจผมไม่หักหลังผมไปมีคนอื่น
ไอ้ยะ
ผมพร้อมทำให้เขาได้
หรอไม่แล้วก็ไม่มีตัวตนในโลกโซเชียลเลย
คือไม่มีตัวตนแต่แค่ พร้อมที่จะมีเราคนเดียวจริงๆไม่ไปมีคนอื่นไม่นอกใจ
อ่า อืม
ถือว่าผมทำให้เขาได้
ทำได้เอาเป็นว่าก็คือเขาไม่เปิด
ถ้าเขาสบายใจอย่างนั้น
สบายใจที่จะไม่เปิดตัวเราโอเคใช่ไหม
เราโอเคขอแค่
ตลอดชีวิตเลยนะ
จริง จะตลอดชีวิตหรือว่าไม่ตลอดชีวิตอันนี้ขึ้นอยู่กับเขาเลยแต่ถ้าเขาจริงใจว่าจะมีแค่เราจริงๆผมก็พร้อมทำให้เขาได้
อ่า อืม โอเคก็แปลว่าไม่จำเป็นที่ต้องโดนแบบเปิดไปใน โลกโซเชียล
ขอแค่ ให้เขาเต็มใจที่จะมีผมคนเดียว
อ่าโอเคเดี๋ยวให้เราฝากวาร์ปเนี่ย
โอเค IG นะครับ LKUNG แล้วก็ _NB786 นะครับ แล้วก็ผมมีช่อง YouTube อยู่
YouTube
ชื่อช่องว่า L คุงดิดุมลาคอลเลกเตอร์ฝากแปะไว้ปึ๊บ นั่นนะครับ
ข้างบนนี้ก็ได้สัมภาษณ์เป็นน้องแอลทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับ Jurassic Park และ Jurassic World เป็นหลักเลยครับจะมี
ไดโนเสาร์ว่างั้น
รีวิวของสะสมแอนิเมชันคลิปข้อมูลเกี่ยวกับ
อ่า อ่า
Jurassic Park และ Jurassic World คือทำปะปนกันไปแต่ต้องเกี่ยวกับ Jurassic Park และ Jurassic World หรือไดโนเสาร์โดยเฉพาะ
อ่าโอเคโอเคครับผมขอบคุณมากครับผม
นะครับ
โอเคเยี่ยม